นั่น ได้ละกำนึงละนี่ อ่าใส่ใบบัว เพิ่นก็เอาเท่าให้ผมนะครับ กินน้ำกันหลายๆก้นเมื่อกี้ในป่าพันๆเอาอันนี้ใช้แบบ ไอ้ตะข่ายตักเอามันจะได้เร็วขึ้นนะครับอี อัน กำที่สามกำที่สี่ครับนี่กินซ้ำใดแบบนี้นะ ถ้าไปทำอาหารนี่เป็นหม้ออันนี้สิภาพกันไปเอาเท่าได้แบบนี้แต่ป่าเราอยากได้เท่าแบบนี้เอามาลาบกินนะนะครับเจ้าของหน้าเพิ่นพากไปเอาเท่า โอ้ ทางนี้บ่ไกลบ่ ก็จะพาไปเอาเท่าแบบวิธีเอาเท่านะครับ มาลาบเท่าสู้กินแรกในมือนี้เท่า พญาอินทรีจะพาไปเอาเท่า โอ้มึงนี่เกี่ยวเอาวะเนี่ยเขายังเกี่ยวอยู่เลย รถไอ้รถไถลงไม่ได้ เป็นป้าบัว ไฮนานี่ยังปิดป่าบัวอยู่เลยเนี่ย ดอกบัวมีดอกบัวพร้อมด้วยเนี่ยโอ้ยไฮนา สายน้ำข้ามแท้ๆแล้วนี่นะของแท้ อืม โอ้ตาเท่าคนกันไก่เติบไปได้ห้องยางมานี่มา เมื่อแรกนี่ได้กินลาบเท่าแล้ว นี่บ่ลองเท่าของแท้นะน้ำเย็นๆมันจึงมันจึงเป็นเท่านะครับ นี่บ่ โอ้ใสๆ น้ำเขียวๆนี่เห็นปะ มันข้างล่างนะมันจะมีเท่า ก็จะม้วนเอานะครับเอาไม้กระเลี้ยวเอา เอาเอาอันนี้กระตองเนาะ เพิ่นยังนี่ แต่จะกลับนึงไงดีพอได้ออมพอได้ลาบเท่ากินมาเลย วิธีเอาเท่าได้หมดเลยนะ น้ำมันลึกปะนี่ แห้งวะนี่แต่ละปีนี่ ฮะ โอ้ สายนี่มันลอกลอกเขาลอกเองหรือว่าเขาลอกให้เนี่ย สายนี่เอาลอกเองวะ สายนี่นะ ลอกปีกายนี่ขนาดปีกายนี่นะครับหญ้าขึ้นหลายหลาย แต่เท่าเพิ่นนะเบิ่งแน่เป็นสีได้ลาบเท่าแล้วมื้อแรกนี่เห็นว่าเขียวๆนี่เห็นปะมันติดขึ้นมาแล้วจักน้อยนึงแหละตัวน้อยเราเป็นเป็นกำหมดละ เห็นปะ เริ่มมีแล้วนะ สลายนะครับสลายภาษากลางว่าสลาย ภาษาอีสานว่าเท่า ลาบสลายกินแหละตอนเย็นเนี่ย เขาจะพันพันพัน หลายๆรอบนะครับไม่ใช่ว่ารอบเดียวจะจะได้เลยนะครับพันไปเรื่อยๆนะครับ มา ถึงมา นาน ได้ละกำนึงละเนี่ย ถุงถุงเตรียมมาแล้วว่าเป็นแบบเมื่อกี้นี่อ่าใส่ใบบัว ไอเป็นใบไม่ใช่ใบบัวไอเขาเรียกว่าใบ เดี๋ยวก่อน ใบบอนหน่อยนี่ใบบอนไม่ใช่ใบบัวใบบอนได้กำนึงแล้ว อ่ะ เอาอีกรอบนะครับ น้ำมันจะใสนะครับ น้ำใสกินอร่อย เจ้าของที่เขาพามาทำให้ดูนะครับเป็นตัวอย่าง มาตอนนี้ เพิ่นก็เอาเท่าให้ผมนะครับ กินน้ำกันหลายๆก้นเมื่อกี้ในป่าในป่าเราเนี่ยอยากได้เท่าเหมือนไปลาบปลาลาบเท่าสู้กันกินนะครับ ฮะ เพิ่นเอาให้เบิ่งเนี่ยได้กำหนึ่งแล้วนะครับ กำที่สอง โอ้ กำที่สองกำที่สองพี่น้องเห็นว่า ตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างเอาเท่านะครับ เท่าแท้ๆน้ำใสๆของไอ้น้ำคำนะครับเป็นน้ำคำใสๆนะครับ กำที่สองมื้อแรกได้กินลาบเท่าได้พี่น้อง เดี๋ยวอีก จะกลับมันจะพอกินเท่า มาเรื่อยๆนะครับน้ำใสๆ โอ้ มันจะมีเท่าขึ้นข้างล่างนะครับเท่าน้ำใสๆอยู่ข้างล่างน้ำมันลึกนะครับนี่นะไม่ใช่น้ำไอ้มันไอ้น้ำลงไปประมาณสักเมตรสองเมตรนู่นแหละนะครับเป็นเมตร โอ้โห ได้ได้อยู่หรอก ยังบอกแก่ไม่หรอกครับถ้านี่เขาเขาถือว่าไม่แก่เนาะ เท่าพอดีกินเนาะ อืม โอ้ อืมถ้ามันแก่มันจะสีมันจะเข้มนะครับอันนี้กำลังพอดีนะครับ ดูครับเดี๋ยวผมจะให้ดูซูมดูอีกรอบนะครับ เอาแบบลึกๆเลยนะครับ อันนี้มุดมุดเอาเท่านะครับมุดเอาเท่าได้นี่ มุดเอาสาหร่ายบางภาษาบ้านเฮามุดเอาสาหร่ายนะครับ มุดเอาสาหร่าย นั่น ได้ไปแล้วสองกำ โอ้ได้หลายเติบไปบัดนี้ เห็นไหมพี่น้อง วิธีเอาเอาเท่านะครับอันตอนนี้เนี่ยเป็นฤดู ฤดูที่ไม่ใช่ฤดูหน้าฝนนะครับเป็นฤดูที่ว่าอ่า ย่างเข้าฤดูหนาวแล้วแต่ยังยังมีน้ำไปที่ สาหร่ายมันยังเกิดอยู่นะครับ เห็นบ่ กรรมที่สาม กรรมที่สามแล้ว พอกินแล้ววะเฮ้า ได้กายแล้วได้ลาบเท่ากินแล้วมือแรงเฮ้า บูย เอาอีกรอบหนึ่ง อีกรอบหนึ่งครับ อืม อิ่มทองไอแล่แล้วมือแรงเฮ้าแบบนี้ สดคักๆ วันนี้ตั้งใจว่ามามาไอ้คิดว่ามาค้นเข่าซอยเพิ่น มาเพิ่นยังบ่แล้ว ก็เลยมาว่ะหาโอกาสถ่ายคลิปก่อนเฮาว่ะ วิธีเอาเทานะครับ เทาสลายนะครับ ภาษาทางกลางว่าสลายนะครับ เป็นหนองน้ำที่ไม่ใช่ไอ้ไม่มีคนลงเล่นนะครับ แล้วก็น้ำใสด้วยนะครับ ใสลึก มีสลายเกิดนะครับ อืม อันนี้น้องสุดสายโนนน้ำคำนะครับ สายสายน้ำคำนะครับ อืม นี่ มันจะเอาแบบนี้นะครับ เมื่อก่อนเราเคยใช้ไม้แบบพันพันพันเอา อันนี้ใช้แบบ ไอ้ตะข่ายตักเอา มันจะได้เร็วขึ้นนะครับ เมื่อก่อนนะเป็นเอาเอาไม้แบบกระพันพันเป็นเกลียวเกลียวเกลียวขึ้นมา อือหือ ไม่ต้องเอาลึก เอาลึกมากเดี๋ยวจะแก่ อืม บูย อืม สุดยอด สายน้ำคำมีสาหร่ายด้วย อาหารที่ยอดนิยมของภาคอีสานนะครับ อาหารพื้นบ้านเรา เป็นสาหร่ายนะครับ ทางญี่ปุ่นเขาเอาไปทำสาหร่ายห่อส่งขาย ตามโรงงานนะครับ อันนี้เราทำแบบกินเอง นี่ ให้ดูชัดๆเลยทีนี้มา ให้ดูชัดๆเลย นะโอ้โห โอ้โห ฮั่น กำที่สามกำที่สี่ครับนี่ กินซ้ำใดแบบนี้นะ ถ้าไปทำอาหารนี่เป็นหม้อหม้อแบบใหญ่ๆเลยกินทั้งหมู่บ้านเลยล่ะ อ่ะโอเคนะครับพี่น้อง พาไปดูพามาชมชมกันวิธีเอาสาหร่ายนะครับ ไปกลับเรา